สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับรายการ WGR โมเกมเมอร์รีวิวครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับนายอัลฟาเหมือนเดิมครับคลิปที่2ครับ วันนี้มันจะไม่ได้เกมจัดไลโชว์ไม่รู้ครับอยู่กับนายแบงค์เพื่อนป่าครับ
แต่ ก็เส้นเจ้าของกันนะครับเคยถ่ายไปแล้วแต่เกมยังไปอยู่นะ
แล้วก็ไอเบียร์ครับไอเบียร์ไออ้วนครับ
สวัสดีครับ ผมรายการของโลกของเกมจะมารีวิวด้วยครับ
มึงเข้ามาแค่ไหนไออ้วน
ถูกไม่ได้เชิญครับ
สตาร์ทเกมเมอร์แล้วก็ loading gamer แล้วรอไปเดียวครับมันแบบ ตุ้ยเข้าไปครับสุดยอดโอ้ย
ตอนนี้พวกเราก็เล่นมาถึงด่านโดดร่มเนี่ยครับด่านแรกเลยนะเนี่ย
กูไม่รู้ว่าด่านอะไรกัน
เมื่อก่อนนะครับผมได้รีวิวไปแล้วครับจิ้งก่าวของน้องแรก
ไม่ใช่
คือสามารถกรี๊ดได้อย่างมันมากเลยครับ
คุณระวังตกเหวนะครับ เพราะว่าลมอาจจะขาดก็ได้
มึงเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ
บอกให้
เฮ้ยเข้ามาใกล้ๆ
เอาละครับนี้เปิดโลกของเกมของเขาครับได้ H W
WGR ไอ้แบงค์ก็จำไม่ได้หรอกครับ
WGR ครับได้ เชิญรายการหยุด โลกของเกมมารีวิวด้วยนะเนี่ย
โอเค
ไม่มีอะไรมากครับ
โอ้โหครับมาแล
อ๋อนี่ครับมาหนึ่งครับข้ามมาด่านที่สองแล้วนะครับเนี่ย
้ว
ผมจะขี่มอเตอร์คอร์สนะครับ
ด่านแรกครับอาจจะโดดเล่ม
นี่สามารถยกล้อได้ไหมครับ
ไม่รู้ว่าผมยกไม่เป็นแล้วครับ
มอเตอร์คอร์นี้ครับขอให้ขับไปทำภารกิจแน่ๆครับ
แต่ผมไม่สนครับ
เพราะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าภารกิจ
โอ้ยบิน
ต้องเล่นด่านโดดเล่ม
ครับเดี๋ยวผมโดดเรื่องก่อนครับ กูล็อกเรามากูยิงมึงเหรอมึงไม่สนใครนะ
แล้วครับ ไปเล่นด่านนี้
เดี๋ยวค่อยก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบักมาทางนี้ได้ไงวะ
เฮ้ยทำไงวะ
กูไม่รู้
เฮ้ยครับอยู่ที่มันก็บังมาแล้วครับ ตำรวจยิกแล้วครับ
นี่ก่อนครับ
ตำรวจชิงครับไม่รู้ตำรวจยิกใครกันแน่
จริงแล้
ผมไม่รู้แล้วครับว่าตำรวจยิงใคร
ว
ตรงนี้นะครับ
ไม่จะบอกเลยนักหนากูรู้เล่นเป็นนานแล้วเฮ้ยไก่ละปอยอุ้ย
เอาละครับตรงนี้แหละครับที่เขาให้เราทำแล้ว
ไก่ละปอยเอ้าเฮ้ยมันลุกได้พื้วะ บักนิดแม่
เรามาแล้วครับ
แล้วครับนี่เราก็กำลังวิ่งไปที่ทำภารกิจนะครับตอนนี้
บอกครับควรจะไปขับรถเล่นครับผมไม่ทงไม่ทำครับ ไปทำ part ที่2ครับ แม่ตำรวจก็ยิงอยู่ได้กวนตีน
ตำรวจเห็นแล้วครับเราต้องฟาวแล้ว
อุ้ยเฮ้ยมันไปได้ไงวะรถยังแม่
โลกของเกมครับโอ้ย
เฮ้ย
ยิงคนก่อนนี่ครับด้านขวานี่ครับ
มึงมานี่ เดี๋ยวไปดาว อุ้ยมันมีกันเหรอวะ อุ้ยมันยังแม่มึง โอ้ยยิงเข้าขาตายเลยครับ เอียนที่หมายอะ
ครับแต่เราก็ได้ขั้นที่สองแล้วเนี่ย
อย่าโว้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 อะไรทั้งหนายัดแม่โว้ กวนตีนมึงกวนตีนมึงหลายคนนะมึง
เราเล่นอันหนึ่งเลย
ค่อยครับ
ครับนี่คนนี้เขาก็เล่นซ่าๆของเขาไปนะไม่เข้าไป
เดี๋ยว part สองผมจะมาเริ่มภารกิจใหม่ครับอันนี้ก็เล่นแบบเกรียนๆไปก่อนนะครับ
นี่ครับเราก็ตั้งชื่อใหม่ครับ WGR ครับ
เหมือนเดิมครับ
กิ้งก่าทองมาแล้ว
เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามัน
ไอ้หลัง
ผมก็จะเปลี่ยนไปครับคนเกียนอาจเล่นครับ
เฮ้ย ป้า มานี่หน่อยปึ๊บ
อุ้ยป้าตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรถเทพว่ะ
คุณ
มึงจะขึ้นมาหาพ่อมึงเหรอ เอ้าไอ้สัตว์
รถใครจะขับอะครับ
กูจะเอาสปอร์ตไหมวะอ๋อไม่ใช่มึงชนแล้วกู มึงชนแล้วกู
เนี่ยคนเกรียนเขาก็เล่นแบบนี้ครับ
หาแม่งเหรอ
โอ้คนเกรียนก็บ้างนิ่งๆอะไรเนี่ย โอ้ตำรวจยิงไม่ตายครับเหลือเชื่อครับ
เรา
ท่านผู้ชมครับที่ชมนี้ครับห้ามทำตามเด็ดขาดครับเป็นตัวอย่างสิ่งที่ไม่ดีครับ ถ้าไปทำชีวิตจริงนะครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่ง
ถ้าคุณถูกยิงนัดแรกครับคุณก็เบ่งนะครับ
เวลาดูนะครับ เวลาดูนะครับ รายการผมครับเวลาดูครับไม่ควรมีผู้ใหญ่ดูด้วยนะครับเพราะมันไม่ดีนะครับ เด็กอายุ 18 ปีลงไปดูไปช่างหัวมัน
ควร
ไม่ต้องกวนดีไม่ต้อง subscribe มากไอ้มา subscribe ที่กู
ครับควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไม่ครับควรใช้ ดอลแลนในการรับชมครับ
มาไปนี่คนดูมาแล้ว
เลยครับในการขับรถเนี่ยเราต้องร้องเพลงไปด้วยนะครับ
ก็
แต่
บังเอิญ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 
ว่า รถ
บังเอิญบังเอิญบังเอิญยิงเข้าใครเบื่อเบื่อ
เฮ้ยบังของคุณชื่อเอิญนะครับ
บาบังผมชื่อบังดีนครับ
อ๋อ บังเอิญเดอะสไตล์นะครับ
เฮ้ยไอ้กูว้า
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วครับตอนนี้สมนัดแรกอะ
โอ้โหครับเอฟเฟกต์สมจริงมาก ก่อนเลย
เอาละครับนี่ก็ เครื่องบนนะครับที่ไม่อาจที่สามารถ
เฮ้ยเฮ้ยรถขึ้นเรือแล้วกูจะเอา
ยังไม่สามารถอัพเครื่องนะครับมันจะรู้สึกติดขัดคุณจะขัดใจนะครับ ถ้ามีเวลาว่างครับคุณ ให้ใครก็ได้ก็ไปอัพเครื่องเนี่ย หรือไม่ก็ให้เจ้าร้านนะ มันจะลื่นๆนะมัน
มันลื่นมาครับ
เล่นได้สบายครับ
อุ้ยจมน้ำตาย แม่ใครยิงกูวะ อุ้ยเฮ้ยลงมาได้ไงเนี่ยแม่มึงไอ้บักฮาหัวมึงนี่
บางให้ส้นเตะน่ะ
มันเอิญอร่อยไม่รู้ ชุบปีชุบปลาชุบปลาดุปลาไว้น้ำไว้เล่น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 
เฮ้ยเกสกีไปเอาเกสกีดีกว่า
เดี๋ยวครับแป๊บเดียวครับผมขอยิงไอตัวที่อ่ะ
โอ้
มึงหยุดนะ มึงทำเก๊กกับมึง ต้องถือปืนเก๊กเลย
โอ้ มันกวนส้นอาตีนมั่งครับ
อ๋อครับนี่เราก็ได้รับ
เฮ้ย
สกีเรือดำน้ำ
อะไรกูจะไปไงเนี่ย
เอาเฮ้ย
ติดครับเอา
เฮ้ยกูไปไงเนี่ยไอ้สัส โหมจอดรถโอ้โหมึงนี่นะ
เด็กแม่มึงกูตีนกูไม่เอาแล้ว
ครับเราไม่ได้ว่าเราจะได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ดีกว่านี้
มึงพังเลยจ้ะ
ทำไมคุณไม่ผลักรถไปล่ะครับผลักเรือนะครับไม่ใช่ผลักรถ
เออนะ
เออ
อ๋อผลักไม่ได้ครับไม่เหมือน GTA
เก็บแนมไปนะไปนะไม่สน
เบืองธรรมชาตินะครับคุณที่คุณยิงกระสุน
เฮ้ยใครยิงกู
ทุกคนที่ได้ยินมานะ
เฮ้ยเรือใครวะเฮ้ยชักเรือชัก
ก็เฮ้ยเรือโอ้
โอ้
ตายแล้ว
เรือเหยียบตายครับ
โอ้โห
ตายเลยพวก
ทุกคนอย่าทำตามนะครับนี่คือเกมที่ดีมากๆครับควรทำตาม
ดีตายแล้วมึง
มาเล่นนั้นอะไรกันนั้นอะไรกัน
ด่านแรกค่อยคลิปต่อไปครับผมบอกคุณเลยไม่ใช่ครับ
ครับนี่เราจะมาเล่นด่านที่สองต่อเหมือนกี้ครับอันนี้ครับคุณใช้วิธีการนะครับ
ผมจะทำภารกิจเลยนะครับรอบนี้ครับผมจะทำเสร็จแล้วก็ผมทำภารกิจนี้เสร็จผมก็จะจบคลิปทันทีเลยครับ สั้นๆเหมือนเดิมครับคลิปแต่คลิปต่อไปเชื่อผมครับผมจะเล่นถึง20 นาทีแน่นอนครับ
นะครับ
โอเคครับไปไกลหน่อยนะครับ
ยัง
เดี๋ยวปืนเก็บเสียงก่อนครับ
คุณฟ้าช่วยบอกหน่อยครับสำหรับคนที่อยากทำคลิปเนี่ยว่าทำไมมันถึงชัดขนาดนี้ครับ
อ๋อคุณต้องใช้โปรแกรมแฟบครับในการอัดเกมนะก็ใช้โปรแกรม Camtasia Studio ครับแล้วก็มันลอยมาครับเอ้ยไม่ได้
ใช่ครับนี่มันเล่นตลกมากไปนะ
คุณแม่ครับผมให้คุณเล่นพางครับผมปวดขี้ครับ
ครับนี่ผมก็จะนำมารีวิวเรื่องกันเดี๋ยวไปช่วยนั่งก่อนฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะภาษาพม่าแอนวีฟรีมีไงพอมึงตายแล้ว ครับนี่ก็
เออ
ผมก็ไม่รู้ครับว่าขับไปตรงไหนอ๋อผมรู้แล้วครับต้องขับไปหาดาวนู้น ทุกคนดูแล้วควรใช้วิจารณญาณการรับชมครับต้องขับช้าๆไม่ขับซิ่งแบบนี้แล้วก็ขับเลนของตัวเองครับ ว้าวลอยแล้วเห็นไหมครับ โอ้โห
นะครับเราอย่าลืมนะครับถ้าคุณขับรถคุณต้องแจ้งประกันภัยก่อนนะครับ
แล้วขึ้นรถยังไงวะ เฮ้ย
เอาคนรีวิวเกมขับรถ
ลุง ลุงไปด้วยดิ เอ้าถีบรถเลย
เอา อะไรวะ อะไรตกลงไปตายเนี่ย
ก็ดูลุงทำไมอะลุง โอ้โหลุงนี้ไม่น่าเลยอะผมอุตส่าห์จะขับรถไปส่งคุณแล้วเนี่ย บิน เด็กครับโอ้
เอาทำไมคุณเนี่ยคุณ
เดี๋ยวไปชนรถมาจากบ้านนะโอ้ รู้สึกว่ารถผมจะ ปั๊มแล้วนะ คุณเบียร์ครับช่วยไปดู อันฟ้าหน่อยนะครับเขาขี้เสร็จยัง
โอ้โหครับไม่ใช่ตดครับแค่ขี้ลงนะครับ
กูขี้เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอขับรถหน่อย
ขี้มันออกมาแค่ก้อนเดียวครับ
อ๋อพูดความไม่ค่อยเลยต้องอุจจาระปัสสาวะมามา
มันมาอีกแล้วครับผมก็ไปอีกแล้วที
เกียร์นี่เหม็นขี้มันถึงนี่เลยนะน้อง
ไอ้
ทุกคนนะเว้ย
ลง เอา
เฮ้ยเกือบครับผมว่าครับต้นมะพร้าว
ไม่ใช่ต้นมะพร้าวครับต้นข้าวนั้นนะครับ
ที่ช่วยผมไว้ครับถ้าคุณไม่บังรถผมไว้ผมอาจจะจมน้ำตายได้
ไม่บังแปลว่าอะไรครับไม่บัง
ไม่รู้ครับคุณเบียร์พูดเองนะ
เอา ก็คุณพูดเอง
เอาจมน้ำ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 ครับน้ำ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 
น้ำบูดูสดมาจากทะเลเอาทะเล เอานะครับก็สวัสดีพี่ออย
ขอบคุณพี่ออยมากครับที่ว่าแนะนำเกมนี้ให้เราครับก็ขอบคุณนะครับ HCG ครับก็ไปดูเลยครับรายการของพี่ออยครับ
FCG ตอนนี้ก็
สนุกมากๆครับตอนนี้ก็ดังไปทั่วประเทศแล้วนะ
นะครับตอนนี้ก็พี่ออยก็ไม่ค่อยได้ cast เกมนะครับเพราะว่าพี่ออยก็ไม่ค่อยว่างในการ cast เกมนะครับ
เข้ามาใกล้ๆหน่อยครับคุณเบียร์
วันนี้ก็มา cast เกมแทนพี่ออยนะครับ ที่คุณถามว่าผมรู้จักพี่ออยไหมนะครับ
แต่
มันเป็นญาอะไรกันคำตอบก็คือไม่ได้เป็นอะไรกันเลยครับ
ตั้งแต่ว่าเราคุยกันทางเฟซนะแล้วก็รู้จักกันด้วยครับ
เออ สวย
ส่วนนี้ครับถ้าคุณสนใจเข้าคลิปของพี่ออยนะครับเข้าได้เลยครับ HCG ฮะ
หรือว่า คอแบ็คเกอร์อะไรนั่นนะครับ
อ๋อคุณสามารถดูเรื่องราวได้เลยนะ
และสามารถติดตามข่าวสารในวงการเขาได้นะครับคุณก็เข้าไปใน Facebook เลย
นะครับโอ้โห
โอ้โห คนไท
คุณไม่ควรหนีเลยแบบนี้ครับคุณ
ยบินได้ครับเมื่อกี้ครับ
โอ
ตำร้วจตกน้ำตายครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะถูกชนนั่นเองครับ
ไม่ใช่ครับ เพราะว่ายน้ำไม่เป็นครับ
นะครับตำรวจมัน เหี้ย
มันเกรียนเกินครับมันเกรียน มันชอบคุยกัน
ควรจะวิจารณ์ในการรับทำนะครับ
นะครับในการจับ
นี่ครับนี่ทุกคนอาจจะทำไม่ได้ครับผมเป็นชีวิตของ
นะครับสำหรับคุณแบงค์นะครับเขาก็เซียนในการแคสเกมแข่งรถนะครับ
แต่ตอนนี้ครับรถของผมพลิกคว่ำแล้วครับ
แต่ว่าผมนี่ ผมสามารถแคสเกมซอมบี้นะครับสามารถ
ครับผมลืมอย่างนึงครับนอกจากพี่ออยแล้วครับก็ยังมีน้องเบียร์ของคนนี้ครับ พี่นะไม่ใช่น้อง เขาก็แคสเกมนะครับก็ในเข้ามาในรายการที่ โลกของเกมนะฮะ ก็คือเกมของเขาเขารีวิวมาครับ มีแต่ point blank นะเยอะๆนี่ย่อมาได้ครับ PB นี่เอง มีทั้ง6รายการนะครับ
ขอโทษนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้โหลดเครื่อง โปรแกรมอะไรนั่นนะ
อ๋อครับเดี๋ยวผมก็ไปโหลดให้นะครับไม่เป็นไร
เอ้า อะไรครับ มา
เดี๋ยวผมให้น้องของผมไปโหลดให้ก็ได้
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้คุณขับ มาทางนี้แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
เอา ผมก็ดูผิดเลย
คนละทางกันหรอครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
นะครับต้องลงแบบชาวล็อกนะครับแบบนี้นะครับลงแบบชาว
นี่คือ ชาวล็อกของเราครับ
แต่ว่ารถมันค้างครับ
ชาวล็อกครับ ล็อกจริงๆ
ร็อกหินนะครับเฮ้ยบอกเอาใหม่ครับขี้เสร็จพอดีครับเฮ้ยยังไม่แต่งเกงเลยอ้าว
นี่เดี๋ยวผมว่างๆครับผม ว่าวิ่งเร็วตัวไหนอ่ะนี่
เดี๋ยวผมไปซื้อของก่อน
แป๊บนึงครับผมกำลังวิ่งไปเอาแล้วไปยังไงครับขอโทษครับ
ก็กระโดดนะครับ
คุณต้อง เสียงไว้นะครับ มันไม่โดนนะครับ
เขาไม่ตายครับ
โอ้โหเห็นแล้วครับ เหม็นขี้มากเลยนะ อ๋อลูกกระสุนหมดนะครับทำไงดีอะ
ก็
แรมโบ้ ยอ เอาครับไม่ควรบุกสถานีตำรวจมากกว่านี้
คุณครับทำลูกศรแล้วครับคุณไปผิดทางแล้วครับ
ผิดทางแล้วครับ
ส่วนผม ชอบแคสเกมแนวซอมบี้นะครับ
ไม่เป็นไรครับเรื่องแต่ไม่รู้สึกกันอาร์บีซีแมสแซงแซนแฮนเอาละครับคุณน่าจะฟังเพลงไร้ลาวได้นะฮะ ไปเขียนครับ LAW ครับก็คือลาวนั่นเองครับเพลงชอบของพี่โอยนะ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่โคตรยากจนเลยนะครับขณะที่บ้านยังไม่มี
มันมีลาวครับ
ลาว
ไร้ลาวนั่นเองนะฮะชื่อต้นของเขานะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำเพลงของมันให้ดูนะ รู้สึกว่าไร้ลาวเนี่ยครับ มันเป็นเพลงสไตล์ล็อกฮะแนวล็อก301ก็ว่าได้ฮะ บทเพลงฟ้าให้ดูก็ได้นะ
ฟังเพลงไปก่อนครับ
ร่วมกัน
เอ็กบอร์ดได้อีกอันนึงแล้วไก่
ทำอะไรกันเนี่ย
ผสมเงิน
มือชาฆ่ากูเหรอ ยิงแม่งหัวแตกเลย
เพื่อนกูเพื่อนเรามันให้เราพา ไอ้เป็ดนั่นมันหนีออกไปข้างนอก
ผมว่าให้คุณปิดเพลงแล้วดีกว่านะครับ
กี่เดือน
นะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับและเราขอจบรายการไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ